สิ่งที่ยากที่สุดก็คือเนื้อหามันคนละเลเวลป.1บวกลบป.2ไปคูณแล้วอย่างเงี้ยต้องสอนทีละชั้น
สอนชั้นละ8วิชากับอีก4กิจกรรมโดยปกติ ทำไม่ได้นะครับ
ถามว่าเหนื่อยไหมก็ เหนื่อยสุดๆครับ
นักเรียนทั้งหมดนะครับตั้งแต่อนุบาลถึงป.6 มี 19 คน
อืม อืม
ส่วนใหญ่เด็กที่นี่จะเป็นครอบครัวที่ฐานะยากจน
อืม
หรือพ่อแม่หย่าร้าง
อืม
เราทำทุกงานเหมือนโรงเรียนอื่นๆเหมือนโรงเรียนใหญ่เหมือนโรงเรียนขนาดกลาง
อืม อืม
แต่เรามีครูคนเดียวครูคนเดียวก็ต้องรับผิดชอบทุกงานนะครับ
อืม
อืม
เพราะครูคนเดียวรับผิดชอบทุกชั้นนะครับตั้งแต่อนุบาลถึงป.6 มี8ชั้นเรียน
อืม ครับ
สอน ชั้นละ8วิชา
อืม
กับอีก4กิจกรรม
อืม
โดยปกติ ทำไม่ได้นะครับทางเขตก็เลยเมตตาส่งพนักงานราชการมาช่วย
อ๋อครับ
นะครับก็ได้พนักงานราชการมาช่วยสอนนะครับ
อืม
สิ่งที่ยากที่สุดก็คือเนื้อหาของอย่างหนูสอนป.1กับป.2เนื้อหาบางอย่างมันคล้ายกันสอนสามารถสอนรวมกันได้
อืม
แต่ว่าอย่างวิชาคณิตศาสตร์เนื้อหามันคนละเลเวลป.1บวกลบป.2ไปคูณแล้วอย่างเงี้ยต้องสอนทีละชั้น
อืม
ทำให้มันต้องสอนปนี้ก่อนแล้วค่อยมาสอนปนี้เพื่อที่จะให้ตามเลเวลของเขาอะค่ะ
อืม อืม
แต่ว่ามันก็ค่อนข้างยากเนื่องจาก เราสอน2ชั้นนะครับในเวลาเดียวกัน เนื้อหามันแตกต่างกันนะครับ
อืม
การพัฒนาของเด็กมันก็แตกต่างกันครับ
อืม
ตัวนี้มันเป็นปัญหาสำคัญอยู่
ครับ
เราก็พยายามจัดกิจกรรมทุกอย่าง ในภายในห้องเรียนของเราให้เหมือนกับโรงเรียนใหญ่เพราะว่าโรงเรียนนี้เป็นโรงเรียนค่อนข้าง จะเด็กจะด้อยโอกาสบางกิจกรรมที่โรงเรียนเราไม่เคยจัดผมในฐานะที่เป็นครูผมพยายามจัดให้
รู้สึกเห็นใจคุณครูครับเนาะ
อืม อืม
ปัญหาหนึ่งก็คือปัญหาเกี่ยวกับ งบประมาณโรงเรียนแหละครับกับที่ มันแย้งกับผู้ปกครอง
อืม
ก็บอกครูน้อยกลัวลูกไม่ได้หนังสือแต่ว่าทางรัฐบาลก็บอกว่า นักเรียนน้อยไม่คุ้ม งบประมาณที่ผลักดันบุคลากรครูมานี่นะเป็นปัญหาที่แย้งกันอยู่ในชุมชน
อืม
ปีหนึ่งงบประมาณโรงเรียนได้ประมาณ 30,000 กว่าบาท
อืม
เขาคิดจากรายหัวนักเรียน19 คน ก็ได้งบมา 30,000 กว่าบาทจ่ายค่าน้ำค่าไฟ เดือนละ1,000 ค่าไฟ1,000ค่าน้ำ1,000ก็หมดละแล้วเราหางบประมาณจากไหนเราก็ต้องหากับชาวบ้านทำผ้าป่านะ
อืม อืม
ทำผ้าป่าทุกปีทุกปีเพราะว่างบประมาณ 30,000 มันไม่พออยู่แล้ว
หรือกฎหมายไม่มีเปิดศึกดวลปืนยิง
เปรี้ยวฆ่าหันศพ
ครั้งใหญ่ไม่ทำตำรวจผู้เสียหายโผล่แฉ